สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการเมืองไทยใช่เลยนะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับผมสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลและทีมงานครับสัปดาห์นี้เมืองไทยใช่เลยของเราจะโฟกัสเรื่องของเราไปที่การทารุณกรรมสัตว์ ข่าวการทารุณกรรมสัตว์นี้หลังๆจะมีให้เห็นกันบ่อยนะครับทั้งในสื่อดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ television ทีวีหรือสื่อโซเชียลมีเดียนะครับวันนี้คุณศิรินันท์โรจนธรรมจะพาเราไปรู้จักกับกฎหมายในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์กันไปพบกับคุณศิรินันท์ในช่วงนี้กันเลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ดคะวันนี้รายการเมืองไทยใช่เลยนะคะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ กฎหมายฉบับนี้นะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะผู้ที่เลี้ยงสัตว์ ตอนนี้ต้องเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสมกับสวัสดิภาพของสัตว์นะคะ แล้วอย่างไรถึงเรียกว่าการทารุณกรรมสัตว์ วันนี้เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ สถานการณ์การทารุณกรรมสัตว์ในประเทศไทย กลายเป็นเรื่องระดับชาติ และนำความเสื่อมเสียมาสู่ประเทศไทย พฤติกรรมการทารุณกรรมสัตว์ นับวันมีความรุนแรงมากขึ้นเช่น การกักขังไว้ในที่แคบ การทรมานในการเลี้ยงดู การฝึกสัตว์อย่างทรมาน และนำไปแสดง การปล่อยปละละเลยโดยขาดอาหารและที่อยู่ แต่ในขณะนี้พระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ มีผลบังคับใช้แล้ว เพื่อหวังคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยชาญค่ะ
สวัสดีครับคุณสุรินันท์ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ มาวันนี้ดีใจมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วสาเหตุของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ดีครับ ครับมันมีหลายสาเหตุด้วยกันก็คือหนึ่งเอ่อเป็นความเอ่อที่เขาเรียกว่า บรรลุบันดาลโทสะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะเวลาโกรธอะไรทีไม่รู้จะไปลงที่ไหนลงที่ที่ที่สัตว์เนี่ยโดยเฉพาะสุนัขกับแมวเวลาโมโหอะไรขึ้นมาก็ก็ก็จะทำอะไรซึ่งเป็นการทารุณนะฮะ
ค่ะ อย่างไหนที่เรียกว่าทารุณกรรมสัตว์
ครับ
ค่ะ
ในพรบฉบับนี้นะมีมาตราที่สามระบุว่าการทารุณกรรมเนี่ยก็กล่าวว่าว่าเป็นการกระทำหรือละเว้นการกระทำที่ทำให้สัตว์นั้นได้รับความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ นะครับแล้วก็รวมทั้งการที่เขาทำให้เขาเจ็บปวดเจ็บป่วย ทุพพลภาพพิการ
อืม
ที่ร้ายที่สุดก็คือทำให้เขาตาย
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็ยังรวมคำจำกัดความนี้ยังครอบคลุมไปถึงว่าการที่เอา สัตว์ที่ไม่อยู่ในสภาพที่จะใช้งานมาใช้งานเช่นเป็นสัตว์ตัวตัวที่ยังเยาว์วัยอยู่
ค่ะ
ตัวที่ชราภาพ ตัวที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ถ้าร้ายกว่านั้นก็คือเอาสัตว์นั้นมาประกอบกามกิจก็ระบุไว้ในคำจำกัดความของการทารุณกรรม
ค่ะ บ้านทั่วๆไปที่เขาล่ามโซ่สัตว์ไว้
ครับ
โดยเฉพาะหมาเราหมากับแมวเนี่ยนะคะล่ามไว้อย่างไหนถึงจะเรียกว่าทารุณกรรมสัตว์
ครับผม ครับ การล่ามโซ่หรือเชือกเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาของการดูแลสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขเนี่ยนะครับแต่การล่ามเนี่ยก็จะต้องมองหลายอย่างว่าเออไม่ใช่ล่ามเขาตลอดเวลาจนทำให้แผลที่โซ่หรือว่าเชือก
อืม ค่ะ
มีทำให้เขาเกิดแผลถ้าอย่างนี้ก็เข้าข่ายในการทารุณกรรม สามารถมองได้เป็นการทารุณหรือไม่ก็ผูกเชือกสั้นๆเขาไม่สามารถเดินไปไหนได้ จะกินจะจะจะถ่ายอยู่ในจุดเดียวกันตรงนี้นะก็ก็เข้าข่ายจัดสวัสดิภาพไม่ดีหรือมองว่าเป็นการทารุณก็ก็มองได้
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนี่ฮอตฮิตมาก
ครับผม ครับเชิญ
ซื้อมาน่ารักค่ะ พอเริ่มโตน่าเกลียดไปทิ้งวัด
อ่าครับผม
นะคะโดยเฉพาะหมาแมวที่ทิ้งวัดเยอะมาก อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมในพรบฉบับนี้มองเห็นปัญหาของอันนี้คือคือคนที่เลี้ยงเนี่ยตอนแรกน่ารักตอนหลังไม่น่ารักก็ไปปล่อย
ค่ะ
ก็มีบทลงโทษไว้ด้วยนะครับว่าการเอาสุนัขที่แมวที่หรือสัตว์เลี้ยงอื่นที่อยู่ในพรบฉบับนี้ไปปล่อยถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม ค่ะ
มีโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมไปมีโอกาสไปให้ความรู้กับเยาวชนอะไรเนี่ยก็จะบอกว่า
ค่ะ
สี่ข้อถามว่าตัวเองก่อนจะเลี้ยงเนี่ยตัวเองมีสถานที่พอไหมไม่ใช่คับแคบรบกวนชาวบ้านพอเลี้ยงไปแล้วรบกวนชาวบ้านไปปล่อยซะเลยนะครับถามตัวเองว่าสถานที่ตัวเองพอไหมที่จะเลี้ยงสองตัวเองมีเงินพอที่จะเลี้ยงสุนัขไหมเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเวลาเขาจดเจ็บป่วยปล่อยให้เขานอนซมอยู่ในบ้านเนี่ยก็เข้าข่าย
ค่ะ อืม เข้าข่ายค่ะ
การทารุณและจัดสุขภาพ
ค่ะ
ที่ไม่ดีแล้วก็มีเวลาไหมไม่ใช่อย่างที่บอกฮะเลี้ยงรอตไวเลอร์แล้วตัวเองหายไปหมด
อืม ใช่ อืม
หายไปเป็นเวลาหลายวันอะไรอย่างนี้ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยเข้าข่ายสุดท้ายเลี้ยงเขาจนสิ้นอายุขัยได้ไหมประเด็นนี้แหละที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาถ้าเลี้ยงไม่ได้จนสิ้นอายุขัยคนก็จะไปปล่อย
อืม ค่ะ
ตามวัดตามกองขยะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งปล่อยสองที่นี้เขาคิดว่าปล่อยเสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ได้เพราะมีคนใจบุญให้อาหาร
อืมค่ะ
นะครับแต่เขาเขาทำทำทารุณหรือว่า อะไรยังไงอะทำให้สัตว์ไปอยู่ในสภาพที่ที่ไม่ดี
ๆโดน ค่ะโดนปรับโดนปรับแน่ๆ เรื่องนี้ <chuckles> ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
คือเรื่องนี้สงสัยมานานแล้วนะคะว่า
เชิญครับ
มันเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ ก็คือในเรื่องของการแข่ง แข่งวัว แข่งควาย การแข่งไก่ชน หรือเอาชนวัวอะไรพวกนี้ค่ะยังไงคะ
ชนวัว ครับผม ก็มี อนุมาตราหนึ่งที่บอกว่าการ การต่อสู้
อืม
ของสัตว์ตามประเพณีก็ยังสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างว่านะครับระบุไว้อย่างนี้แต่จริงๆกฎหมายลูกอาจจะมีออกมาเพื่อว่าให้ให้ดูว่าการต่อสู้ที่เป็นประเพณีที่ยังทำได้อยู่ต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทว่าไม่ใช่ชนจนไก่ชนชนกันจนตายไปข้างหนึ่งนะครับ
เลือดสาดอะไรยังไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่หรือชนแพ้ก็ไปแกงกินเลยคืนนี้
อืม
หรือไปเหลาเดือยติดใบมีดซึ่งเราเคยได้ยินมาหรือเป็นการฝึกฝึกไก่ให้มันเก่งขึ้นโดยการไปจิกไก่ซึ่งไม่มีทางต่อสู้อีกเนี่ยนะครับแขวนเอาไว้ซึ่งเคยเห็นในภาพวิดีโอ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยถ้ายังชนยังชนได้นะครับแต่ว่าก็ให้อยู่ในกฎกติกามารยาทมีระยะเวลาเอ่อเท่าไหร่ในการชนไม่ได้ชนกันวันหนึ่งหลายๆครั้งจนเขา
อืม
ไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่ง
เชิญครับ
สำคัญมากๆเลยเรื่องนี้อยากรู้มากและดิฉันคิดว่าประชาชนหลายที่ก็อยากรู้ว่ากฎหมายอันนี้คุ้มครองในเรื่องของการแร่เนื้อสุนัข
ครับ ครับ
แถวภาคอีสาน
อ๋อครับผม
นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากพรบฉบับนี้ออกเนี่ยครับ การ เนื่องจากสุนัขไม่ใช่สัตว์ที่ มันไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจเช่นกับไก่เป็ดหมูใช่ไหมครับเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการแล่ขายตามความเชื่อที่ผ่านมานะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
แขวนตามเขียงอะไรทุกวันนี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับในพรบฉบับนี้บทการลงโทษนะครับถ้าทำผิดนะฮะแต่ทารุณกรรมก็จำคุกไม่เกินสองปีแล้วก็ปรับไม่เกิน
อืม อืม ค่ะ
สี่หมื่น บาท
ค่ะ
มาตราที่สามสิบสองก็คือการเอา จัดสวัสดิภาพเขาไม่ดีไปปล่อยตามวัดตะกี้ที่พูดกันก็ปรับไม่เกิน
อืมอืม ค่ะ
สี่หมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
ในพรบนี้มีอยู่มาตราหนึ่งนะก็ที่บทการลงโทษคือมาตราสามสิบสี่ก็จะบอกว่า ถ้าถ้ามีความถ้าพนักงานเจ้าพนักงานมีความเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีการทารุณหรือจัดสวัสดิภาพที่ไม่ดีเนี่ยขอเข้าไปตรวจโดยเฉพาะการทารุณสัตว์เข้าไปตรวจเจ้าของต้องให้ความร่วมมือในการให้ไปตรวจถ้าไม่งั้นถ้าจับได้หรือว่าขัดขืนเนี่ยจะมีโทษปรับไม่เกิน
อืม ค่ะค่ะ
สองหมื่น บาท
วันนี้ทางรายการเมืองไทยใช่เลยต้องขอกราบขอบคุณคุณชัยชาญนะคะ ที่ให้เกียรติมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของกฎหมายฉบับนี้กันนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคงจะทราบเรื่องราวของกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าใครนำสุนัขมาปล่อยอย่างที่เห็นนี้นะคะ คือปล่อยที่วัดเนี่ยก็มีกฎหมายลงโทษเต็มที่เลยค่ะ ถ้ามีสุนัข รักแล้วก็ต้องดูแลมันต่อไปนะคะ วันนี้รายการเมืองไทยใช่เลยนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวดีๆอย่างไรนั้นติดตามชมกันได้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉะนั้นครั้งต่อไปนะครับถ้าใครก็ตามคิดจะนำสัตว์มาเลี้ยงนำเขาเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวคิดดูให้ดีนะครับว่าจะรักดูแลและเลี้ยงดูเขาไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่นะครับฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่วงนี้คนของประชาชนน้องแพรวจะพาเราไปรู้จักกับวิสัยทัศน์และสไตล์การทำงานของท่านนายกอบจสุพรรณบุรีไปพบกับน้องแพรวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ดวันนี้นะคะ ช่วงคนของประชาชนค่ะพาพาคุณผู้ชมและก็พี่ฮาร์ดนะคะ มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่คุ้มขุนแผนภายในวัดแคจังหวัดสุพรรณนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะพามีนัดกับท่านนายกอบจจังหวัดสุพรรณบุรี คุณบุญชูจันทร์สุวรรณนั่นเอง ตอนนี้ท่านนายกรอเราอยู่ด้านในแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สุพรรณบุรีครับ
ค่ะ โอ้โฮ ที่นี่อากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะทำไมถึงนัดพามาเจอที่นี่คะ
ครับ ก็นี่ก็เป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อบจรับผิดชอบอยู่นะครับก็พยายามทำให้ต้นไม้มันร่มรื่นสวยงามให้เป็นธรรมชาตินะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยครับ
อา งั้นเดี๋ยวเราเดินไปคุยไป แล้วก็ไปหามุมสวยๆ นั่งคุยกันดีกว่า
ครับต้นมะขามนี่ก็อายุเป็นพันปีนะครับ
อ๋อโอ้โฮ
อาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะ
โอ้โฮ
ครับผม ต้นมะขามยักษ์นี่ครับ
ลำต้นใหญ่มากๆจริง
ฮะที่เกี่ยวกับประวัติขุนแผนเนี่ยนะครับ
ๆ ค่ะ อืม
ฮะ
เดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆ เดี๋ยวให้ท่านนายกเลือกเลยดีกว่าว่าเราจะไปนั่งคุยกันมุมไหนดี ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็ได้มุมเหมาะๆแล้วนะคะ
ครับผม
งั้นมาพูดคุยถึงที่มาที่ไปของท่านนายกกันบ้างดีกว่า
ครับฮะ
ท่านมาเป็นนายกได้ยังไงคะ
ก็ด้วยการส่งเสริมของผู้หลักผู้ใหญ่ในสุพรรณบุรีนะครับก็เห็นคุณค่าว่าเราจะมาทำงานเพื่อสังคมเพื่อประโยชน์ของจังหวัดได้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นนายกมากี่สมัยแล้วคะ
ก็เป็นสมัยที่สามนะครับสิบสองปีนะครับที่ได้ทำงานเพื่อคนสุพรรณนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าจังหวัดสุพรรณขึ้นชื่อเรื่องของกีฬา
นะดนตร
เรื่องของ ใชี
ศิลปะอะไรพวกนี้
ค่ะ หลากหลายเลย
ฮะ
ค่ะ เอ่อ ท่านวางนโยบายในการบริหารจังหวัดนี้ยังไงบ้างคะ
คือที่จริงนโยบายจังหวัดของเราเนี่ยมีเรื่องกีฬาการศึกษาการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราในจังหวัดของเราเนี่ยส่วนมากจะไปภาพไปพร้อมๆกันนะครับจะไม่ว่าใครต่างคนต่างคิดอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ อือฮึ เท่ากับว่าที่นี่คือมีความสามัคคีกันอยู่พอสมควรเลย
ถ้าสามัคคีมีความรักมีความเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรครับ
อือฮึ
อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอะไรครับฮะ
อืม สิ่งที่ท่านเน้นมากที่สุดคือเรื่องของอะไรคะ
ถ้าปัจจุบันนี้ผมเน้นเรื่องคนนะ
ค่ะ อืม
คือคนเนี่ยหัวใจเลยส่วนมากเราทั้งเรื่องการศึกษาหรือในเรื่องการบริหารประเทศหรือการบริหารจังหวัดเนี่ยเราไม่ค่อยได้เน้นเรื่องคน
ค่ะ จากการทำงานของท่านตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมา มีอะไรที่ท่านทำออกไปแล้ว แล้วออกมาเป็นรูปธรรมแล้วบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีเรื่องฟุตบอล
ค่ะ
มีฟุตบอลมีนักร้อง กีฬาดนตรีศิลปะตอนนี้เราทำหมด
ค่ะ
ไอ้ที่ทำเพราะว่า มันมันเหมือนสร้างมนุษย์ทองคำ ถามว่าเราสร้างคน คนหนึ่งเนี่ยมีเงินเดือนเป็นล้านเนี่ย
อืม
มันจะทำยังไงเพราะนั้นคนมีความรู้
อา อือฮึ
ทำงานเป็นนั่นมันถึงจะ
อืม
มีราคาครับ
อืม เป็นการไปส่งเสริมความสามารถที่มีในตัวบุคคลแทน
ใช่ เราต้องเอาความสามารถของคน ออกมาใช้ณวันนี้ในสุพรรณบุรีของเราเนี่ยคนจบป เจ็ด ทำรายได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านก็มี
ค่ะ อือฮึ
นั่นก็คือเอาความสามารถของเขามาทำ
อืม อืม
นะครับทำร้านอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยเขามี รายได้เดือนเป็นแสนเป็นล้าน
อา
นี่ก็ยืนยันว่า ความสามารถของคนนี่แหละ
ค่ะ
คือหัวใจ
อือฮึ
เราต้องการศึกษาหรือทุกอย่างเนี่ยเราต้องเอาความสามารถของคน
อืม อย่างที่เราเห็นของจังหวัดสุพรรณ ก็คือเรามีการพัฒนา แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของนักกีฬา
ครับ
นักฟุตบอล แล้วก็มีนักร้องด้วย ใช่ไหมคะที่ผ่านมาที่เราเห็นเป็นรูปธรรมออกมาแล้ว
ครับยัง ฮะ ยังนักฟุตบอลปัจจุบันของเรานี่ม ห้านี่บางคนกินเงินเดือนห้าหมื่นแล้ว
อ๋อ
นี่ก็คือเขาก็เรียนไปด้วยไม่ใช่ไม่เรียนนะเรียนไปด้วยเล่นบอลไปด้วยเพราะนั้นทุกอย่างนี่มันทำควบคู่กันได้ฮะ
ค่ะ อะฮะ อืมค่ะ ส่วนสิ่งที่ตอนนี้เป็นพรอเจกต์ที่ท่านกำลังทำอยู่คืออะไรคะ?
ตอนนี้ก็มีเรื่องกีฬาเรื่องดนตรีตอนนี้ก็เราก็ผลิตนักร้องนะหลายคน
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้มี เอ่อ อีกโครงการหนึ่งนะคะที่เป็นโครงการใหญ่มาก ๆ ของจังหวัดสุพรรณ ก็คือมีการแข่ง
แข่งมอเตอร์คอร์สนะ
อ่า ค่ะ
ก็เป็นระดับโลกนะเก็บคะแนนระดับโลกก็ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกก็ คนดูก็เป็นร้อยล้าน
อา
นะครับก็คือไอ้ที่ทำอย่างฟุตบอลเนี่ยก็ทำว่าเออเราเด็กรักฟุตบอลมีเยอะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เวทีเขาถ้าเขา เขาไม่มีเวทีเขาจะมีโอกาสมีเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไหมเขาก็ไม่มีนะครับหรือทำมอเตอร์คอร์สเนี่ย
อืม
เราก็เหมือน คนต่างชาติมาเป็นหมื่นเนี่ยก็เอาเงินเข้าประเทศเรา
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็เราก็ต้องหากิจกรรม เราจะให้เขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ย นอกจากเรามีแหล่งท่องเที่ยวแล้วเราก็ต้องทำกิจกรรมด้วย
ค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
ต้องทำกิจกรรมให้เขา บางทีคนคนเขาไม่อยากมาเที่ยวธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมารีแลกซ์เรื่องอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำกิจกรรมให้เขาครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ท่านนายกวาง อ่า จังหวัดสุพรรณบุรีที่อยู่ภายใต้การทำงานของท่านนายกไว้ยังไงบ้างคะ?
คือเราก็วางในเรื่องของบ้านเมืองสวยงามสะอาดนะครับ เป็นคนที่มีความจริงใจ นะฮะแล้วก็มีความปลอดภัยอะไรเงี้ยมาสุพรรณแล้วสบายใจมีทั้ง
ค่ะ อืม
ที่กินที่อยู่ที่นอนอะไรครบ
อืมอือฮึ
ธรรมชาติสวยงามคนน่ารักอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะท่านคะ ช่วงคนของประชาชนของเรานะคะ ท่านให้ความหมายกับคำคำนี้ว่ายังไงคะ?
ถามว่าคนของประชาชนหมายความว่าไงคือมันต้องมารับใช้ประชาชน
อือฮึ
เป็นคนของประชาชนคือต้องอุทิศเพื่อประชาชน
อืม ความฝันของท่านนายกที่ท่านจะสร้างจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ขึ้นมา ท่านมองว่าอนาคตเนี่ยอยากจะให้
ความ
เน้นในเรื่องไหนของจังหวัดสุพรรณ
ความฝันผมเนี่ยก็คือผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ เกษตรกรนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณของผมเนี่ย
ค่ะ
มีรายได้ที่ดีมีฐานะที่ดีนะครับมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง
อืม ความเป็นอยู่ดีขึ้น
ให้มันเป็นความความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะชมค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นหนึ่งในคนของประชาชนนะคะที่วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติแล้วก็มีโอกาสได้มาพูดคุยท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณนายกอบจจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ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 
เดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่ฮาร์ดกันต่อเลยค่ะ
และช่วงนี้นะครับเราจะไปกันที่เชียงใหม่ไปพบกับน้องครีมนะครับน้องครีมจะพาเราไปรู้จักกับเสน่ห์ของการให้บริการและห้องพักที่สุดหรูจากโรงแรมชื่อว่าเลอลานาจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับน้องครีมในช่วงนี้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ฮาและสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วในวันนี้ค่ะ ตามสัญญาครีมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะครีมอยู่ที่หน้าโรงแรมเดอรานาค่ะ แล้วโรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์ล้านนาค่ะ ค่ะงั้นตอนนี้นะคะ เรามารู้จักกับเจ้าของโรงแรมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณณัฐวุฒิสุวรรณวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เปานะคะ
ครับผม
ค่ะ พี่เปาคะโรงแรมแห่งนี้นะคะ ตั้งมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วฮะ
ห้าปีแล้ว
ครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับก็ครบ
ค่ะ
ห้า ปี ปีนี้พอดีเลย
แล้วสไตล์ล้านนาของที่โรงแรมแห่งนี้นี่เป็นยังไงคะ
เอ่อของเราก็จะเป็นล้านนา Contemporary นะครับ ก็คือจะมีกลิ่นอายความเป็นล้านนา แต่ว่าก็คือมีความเป็น modern มีความสะดวกสบายแบบอ่าคนกรุงนะฮะตรงนี้ก็คืออ่าเหมาะกับผู้ที่มาพักผ่อนเที่ยวในคูเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของเราก็อยู่ใกล้กับถนนคนเดินวันอาทิตย์ แล้วก็วัดพระสิงห์ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ โอ้โห มุมนี้เป็นสระว่ายน้ำ
ครับผมก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับสวนนะฮะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเลย
ค่ะ
ของเรานี่เป็นสระเกลือนะฮะ
แล้วห้องไหนล่ะคะที่พี่เปาบอกเป็นห้อง ฮันนีมูน
ทางนี้เลยฮะ ฮันนีมูนฮะ อยู่ตรงหน้าสระว่ายน้ำเลยฮะ
โอ้โห ห้องอบอุ่นมากคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะ บรรยากาศเนี่ยมันโรแมนติกจริงๆนะคะเหมาะที่จะเป็นฮันนีมูนสวีทจริงๆเลยค่ะ
ครับ ครับ บรรยากาศเราก็จะเป็น น่านอนอะเนาะ
ค่ะ คุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือห้องดีลักซ์นะคะ
ตอนนี้ถ้าเป็นหน้า low season ฮันนีมูนเรา สามพันหกร้อย บาท
ค่ะ
นะครับ อย่าง deluxe เรา สองพันเก้าร้อย
อ๋อ
superior เรา สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย
อืม
ระหว่าง ห้อง deluxe และ superior เราจะ sizing จะใกล้เคียงกัน จะต่างกันที่ห้องน้ำ
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราก็ได้ชมไปแล้วนะคะสองห้องค่ะ และตอนนี้ค่ะครีมแล้วก็พี่เปานะคะ มาอยู่ตึกใหม่ค่ะ ซึ่งตึกนี้นะคะก็สวยมากๆเลย ตึกนี้มีกี่ห้องคะพี่เปา
อ่าตึกนี้มี ยี่สิบเจ็ด ห้องนะฮะ ก็เราก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวจะพาไปชมก็จะมี type Deluxe และ Superior ที่จะมีเพิ่มให้พาไปดูนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ และห้องนี้ก็คือห้องอะไรคะพี่เปาคะ
เอ่อห้องนี้เป็นห้อง Superior นะครับ ซึ่งก็จะเป็น type ที่ถัดลงมาจาก Deluxe
อื
นะครับ ราคาที่จะถูกลงมา
ม ค่ะ แล้วห้องนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ครับ ห้อง Superior เราก็คือจริงๆเอ่อก็เหมือนจะเป็นห้องเบื้องต้นที่แบบว่าเหมาะแค่เรามาพักผ่อน
ค่ะ
แต่ว่าด้วย location เราก็จะต้องมีในส่วนของระเบียงให้นะครับ
อื
เพื่อจะได้ดูวิว
ม
แล้วก็เอ่อจะมีสวนอยู่ด้านล่าง
แล้วตึกนี้นะคะเป็นตึกใหม่นะคะราคาแตกต่างกับตึกเก่ามากไหมคะ
อ่าจริงๆราคาเท่ากันฮะในห้อง room type เดียวกัน Deluxe ก็ราคาเท่ากัน Superior ก็เท่ากันนะครับ
ค่ะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งห้องค่ะสำหรับตึกแห่งนี้นะคะเป็นตึกใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในโซนของห้องดีลักซ์นะคะ
ครับ ฮะ Deluxe ครับผมเชิญนะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว้าวห้องดีลักซ์ห้องนี้นะคะก็สวยมากๆเช่นกันค่ะพี่เปาคะ
ครับผมก็คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องมุมก็จะได้ห้องใหญ่ขึ้นนะฮะคือก็จะมีระเบียงจะใหญ่ขึ้นนะฮะระเบียงก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ มีระเบียงมี terrace ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วมาถึงที่โรงแรมแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า
นะครับ
signature ของที่เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะพี่เปาคะ signature ของที่โรงแรมมีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อเริ่มจากอาหารก่อนนะครับ
ค่ะ
Appetizer นะครับของเรานะครับเอ่อปอเปี๊ยะเดอลานาครับ
ปอเปี๊ยะเดอรันนาเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับผม เอ่อก็ข้างในก็จะมีส่วนผสมของทั้งเอ่อพืชสมุนไพรเนาะนะครับแล้วก็สามารถเลือกเนื้อเนื้อได้นะครับจะเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นหมู
อืม healthy ด้วย อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจาน main นะฮะถ้าเป็นอาหารไทยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ข้าวผัดเรือโป๊ะครับ
ข้าวผัดเรือโป๊ะ
ใช่ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าอาหารทะเลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาผัดกับน้ำพริกลงเรือ
อ๋อ
นะครับก็เป็นข้าวผัดเรือโป๊ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น grilled แซลมอน butterfly นะครับก็คือเป็นแซลมอนนะครับย่างแล้วก็
อืม ค่ะ
กับซอส balsamic แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเอ่อ pork cordon bleu นะครับก็จะเป็นเอ่อ
อืม สไตล์เหมือนพวก
ใช่มันจะเป็นอาหารฝรั่งเศสนิดนึงนะครับก็จะเป็นเอ่อหมูนะครับข้างในเอ่อ
ฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
stuff with cheese นะครับก็คือมีชีสแล้วก็มีมันบดพวกนี้ฮะ
อืม อื
นะ
มค่ะแล้วส่วนน้ำล่ะคะ
ครับ น้ำดื่มเรานี่เรามีวันนี้เรา
สวยงามมาก
present สองตัวคือเอ่อเป็นม็อกเทลนะครับคือ non แอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
ตัวแรกที่อยู่ใกล้ผมนี่คือ Chunky Fruity
อา
นะครับม็อกเทลนะครับ
เป็นเป็น
ก็คือรวมผลไม้หลาย ๆ อย่าง ตัวนี้ก็ refresh นะครับให้มันสดชื่นเนาะ
ค่ะ
ตัวถัดไปนี่เป็น
ตัวนี้
Wake Up Call ทำไม Wake Up Call ว่าตัวนี้กินแล้วมันจี๊ดครับ
Wake up เลย
ตื่นเลยกินแล้วตื่นเลยสดชื่นเลยนะครับอันนี้ฮะต้องลองชิมดู
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะทานอาหารกันนะคะ ให้พี่เปานะคะได้มอบสิทธิพิเศษอะไรให้กับผู้ที่ชมรายการเมืองไทยใช่เลยหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็สำหรับผู้ชมนะครับที่สนใจเข้ามาพักที่โรงแรมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่โรงแรมโดยตรงได้เลยแล้วก็บอกว่าดูเนี่ย
ใช่
รู้จักโรงแรมเนี่ยจากรายการเมืองไทยใช่เลย
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นเลยนะคะขึ้นให้เลย
นะครับทาง ครับเดี๋ยวเราก็จะให้ส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการเข้าพักต่อครั้งที่เข้าพักครับ
ได้ค่ะ แล้วส่วนลดอาหารด้วยไหมคะ
เอ่อได้ด้วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนลดค่าอาหารครับผม
ดีเลยค่ะ มาเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมเดอรานานะคะ ที่นี่นะคะ โรงแรมสวยบรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครีมและพี่เปาต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการเมืองไทยใช่เลยประจำสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆรายการของเราสามารถชมรายการเมืองไทยใช่เลยทุก episode ย้อนหลังได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเมืองไทยใช่เลยสัปดาห์นี้หมดลงเพียงเท่านี้ผมและทีมงานเมืองไทยใช่เลยขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ